สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วรดาใส่เสื้อผ้าคามกับกางเกงผ้าคามนะคะ วันเสาร์วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ของไอนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นี้ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เป็นวันแห่ปราสาทผึ้งนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแวะเข้ามาดูมาชมนะคะ ที่สกลนครหรือดูตามเพจตามช่อง YouTube ได้นะคะ จังหวัดสกลนครของเราเป็นวันพิเศษหรือเป็นวันเป็นงานประจำปีก็ว่าได้นะคะ ออกพรรษานะคะ แห่ปราสาทผึ้งนะคะ วันนี้วรดาก็จะลงไปดูไปชมนะคะ บางครั้งก็อาจจะได้เดินหรือบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เดิน เพราะว่าเรางานเยอะเนาะบางทีก็ลูกหลานบางทีก็อาจจะเดินกับเพื่อน หรือบางทีเราก็จะไปถ่าย ให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ วันนี้เราก็จะมายกผ้าพันคอเล็กลายหมี่นะคะเพิ่งมาใหม่วรดาจะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะแม้แต่ผ้าคลุมไหล่ผืนนี้นะคะ สวยนะคะ อันนี้สไลด์ลายขาวนะคะผืนนี้ราคาจริงๆมันก็แปดร้อยกว่าเราขายอยู่ในราคาเดิมห้าร้อยแปดสิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบพร้อมห่อ ถุงแก้วสวยๆพร้อมโลโก้ฟรีนะคะ หรือท่านอยากได้เอากล่องก็เอากล่องใส่เป็นชุดละหกร้อยนะคะ จริงๆแล้วกล่องสามสิบบาทเป็นหกร้อยยี่สิบแต่เราจัดโปรให้นะคะ ชุดละหกร้อยพร้อมกล่องนะคะ ในวันนี้นะคะในคลิปนี้นะคะ เราจะมาจัดโปรให้นะคะ เป็นผ้าพันคอลายหมี่มาใหม่นะคะ ขอบสีครามและขอบสีไม่ครามนะคะคะเข้ากันไปนะคะ จะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะได้ไปดูแห่ปราสาทผึ้งแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นต่อนะคะ งานเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้แต่วรดาก็อยากเอาสินค้ามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพดูคลิปอื่นๆ ก็ยังมีสินค้าอยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครเลยนะคะ ตัวนี้แต่ตัวนี้จะไม่มีลายยกช่อยกดอกนะคะ เป็นคามแท้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีลายลายลูกแก้วนะคะ อันนี้ผืนละสามร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยสามร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าพันคอผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะสามร้อยบาทเท่านั้น จากราคาสี่ร้อยเรายกให้เลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากซื้อไปฝากไปต้อนเราก็มีกล่องใส่นะคะ กล่องนี้ยี่สิบห้าบาทนะคะแต่ถ้าท่านซื้อพร้อมชุดนี้เราคิดยี่สิบบาทก็เป็นสามร้อยยี่สิบพร้อมกล่องนะคะ จัดชุดไปเลยได้ใส่กล่องได้นะคะ หรือท่านจะใส่แต่ถุงแก้วก็ฟรีนะคะ เดี๋ยววรดาจัดการให้สวยงามมากนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองก็เป็นคนละลายนะคะ อันนี้เป็นผ้าคามของสกลนครแท้แน่นอนเลยนะคะ เราจัดโปรให้นะคะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจสวยงามมากนะคะ ไปทำผ้าเบี่ยงก็ได้นะคะ งามมาก อันนี้นำเบอร์สองนะคะ Number สองเราก็สามร้อยบาทนะคะ number สองนะคะ จัดโปรให้พร้อมกล่องสามร้อยยี่สิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามา สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เวลาถ้าเราอยากเอาไปไปไปทำเป็นผ้าเบี่ยงก็พับเข้ามาเป็นลายอย่างนี้นะคะ สวยงามนะคะนี่ค่ะ นี่เป็นผ้าเบี่ยงอย่างนี้นะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยงามลายเด่นเป็นคามแท้ของสกลนครนะคะ เพียงผืนละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ขายในราคาหน้าแม่กี่ทอเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยจริงๆนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้พิเศษนะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะ number สามนี่ก็สวยนะคะคามแท้เหมือนกันแต่ไม่มีลายลูกแก้วนะคะ รุ่นนี้ไม่มีลายลูกแก้วนะคะเนี่ยค่ะดูลายสวยค่ะ ดูแต่ละลายสวยนะคะ เราจัดโปรให้เพียงผืนละสามร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ราคามิตรภาพเพียงสามร้อยบาทนะคะ จากราคาผืนละสี่ร้อยขายเพียงสามร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ สวยนะคะ เราจัดโปรเลยนะคะผืนละสามร้อยบาทนะคะ ต่อมาเป็น number สี่นะคะ number สี่นี่เป็นลายนกยุงนะคะ ปกติลายนกยุงเราก็ขายแพงกว่า แต่เราขายให้ราคาเดียวกันนะคะสามร้อยบาท ลายนกยุงมีสองผืนนะคะ จัดให้เลย <coughs> เลือกเลยนะคะ จัดให้เลยนะคะ number สี่นะคะผืนละสามร้อยบาทเช่นกัน วันนี้เราจัดโปรสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแห่ปราสาทผึ้งแล้วนะคะ วันนี้ที่จังหวัดสกลนครของเรามีแห่ปราสาทผึ้งนะคะ number สี่สามร้อยบาทนะคะ ลายนกยุงนี่มีอยู่สองผืนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีสองผืนนะคะผืนละสามร้อยบาทเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ นี่ผืนที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้ผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองก็ลายเดียวกันนะคะ เอาผืนไหนก็ได้นะคะ ผืนไหนก็ได้สามร้อยบาทเช่นกันนะคะ ทักทักกันเข้ามาได้นะคะ อันนี้จะไม่มีลายลูกแก้วนะคะ ยกช่อยกดอกไม่มีนะคะ ที่ผืนละสามร้อยแต่รุ่นนี้จะมีลายลูกแก้วนะคะ ลายลูกแก้วผ้านุ่มนะคะ ยกช่อยกดอกนะคะ ตัวนี้ผืนละสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ราคาพิเศษค่ะ หอมคามแท้แน่นอนสกลนครนะคะ อันนี้ number ห้าผืนละสามร้อยแปดสิบนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าเราจัดโปรจัดส่งพร้อม ตรงหน้าปกค่ะ สวยทุกผืนสวยทุกลาย อันนี้จะมีลายลูกแก้วนะคะ ยกช่อยกดอกนะคะสามร้อยแปดสิบนะคะตัวนี้ number ห้าผ่านไปแล้วนะคะ สองเก้าเก้าจ้ะตัวนี้ เราเอาลงให้ค่ะ เอาไหมคะ
กางเกงไหม
กางเกงเกงมันจะเป็นเกงเอวสมองอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เขาเรียกเป็นสมอง เป็นสมองยืดหลัง สีล้วนไม่มี ไม่ค่ะตัวนี้จะไม่ได้จับสีล้วนอย่างมากก็จะมาเป็นลาย ถ้าสีล้วนมันไม่ใช่ผ้านี้มันจับไม่ได้ ต่อมาเป็น number หกคือผืนนี้นะคะ number หกนะคะ number หกสินค้าของเราก็ลายลูกแก้วเหมือนเดิมลายหัวใจนะคะเราก็จัดโปรเหมือนเดิมสามร้อยแปดสิบนะคะสินค้าจากปกติตัวนี้สี่เก้าเก้านะคะเราขายเพียงสามร้อยแปดสิบเราจัดโปรลดลงมาให้แล้วนะคะพิเศษเลยพออยู่ได้นะคะ number หกนะคะตัวนี้นะคะสามร้อยแปดสิบหากพ่อแม่พี่น้องสนใจหากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ทักทักกันเข้ามานะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราลงคลิปแล้วเราก็จะไปดูแห่ปราสาทผึ้งนะคะที่จังหวัดสกลนครสวยงามทุก ทุกปีทุกปีสวยจริงๆนะคะอันนี้ลายลูกแก้วยกช่อยกดอกนะคะผ้านิ่มนะคะสามร้อยแปดสิบหากท่านใดสนใจทักเข้ามาได้นะคะ ต่อมา number เจ็ดนะคะ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดอันนี้ก็ เป็นสีครามเหมือนกันนะคะสีครามเราจะยกสีครามติดๆกันให้ครบเลยนะคะยกติดๆกันเลยค่ะสามร้อยแปดสิบเช่นกันนะคะยกให้ติดๆกันเลยอันนี้สวยงามมากนะคะ ค่ะ นี่ค่ะสวยค่ะสวยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเราแต่ละอันไม่เหมือนกันนะคะผ้าแต่ละผ้าไม่เหมือนกันนะคะผ้าแต่ละผืนไม่เหมือนกันกี่ทอแต่ละฟืมไม่เหมือนกันนะคะทอออกมาแล้วจะเป็นคนละอย่างคนละเนื้อผ้าด้วยนะคะอันนี้เราก็โอเคนะคะสามร้อยแปดสิบเท่านั้นวันนี้สินค้าของเรามีพร้อมขายสินค้าของเรามีตรงหน้าปกนะคะ number เจ็ดค่ะ number เจ็ดสินค้าของเรามีแท้แน่นอนเลยนะคะวันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะจากสี่เก้าเก้าแล้วขายเพียงสามร้อยแปดสิบบาทนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้ดูดีๆนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะ ต่อมาก็เป็น number แปดนะคะ number แปดตัวนี้จะเป็นขอบสีนะคะขอบสีอันนี้ออกสีอ่า เรียกว่าเป็นสีกุหลาบนะคะตัวนี้เป็นสีกุหลาบงามแท้แน่นอนทั้งยาวทั้งใหญ่นะคะแล้วก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะสามร้อยแปดสิบบาทนะคะกติกาของเราเหมือนเดิมโอนเงินก่อนแล้วก็สินค้าค่าส่งรอบละห้าสิบบาทท่านจะเอาหนึ่งผืนก็ห้าสิบบาทท่านจะเอาห้าผืนก็ห้าสิบบาทท่านจะเอาสิบผืนก็ห้าสิบบาทนะคะถ้าท่านเอาเยอะสินราคามันไม่พออยู่แล้วแต่เราเติมให้นะคะเราจัดส่งให้ท่านไม่มีปัญหานะคะ เราเก็บเหมารอบแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้ก็สามร้อยแปดสิบนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็น number เก้านะคะ number เก้านี้ก็สวยนะคะ อันนี้จะออกชมพูอมบานเย็นเหมือนกันนะคะ แต่จะอมคนละอย่างนะคะ ท่านดูดีๆนะคะเด็กค่ะ อันนี้อมบานเย็นออกส้มนะคะ อมบานเย็นออกส้มนะคะ อันนี้ลายจตุคามสวยงามมากนะคะ สินค้าหายากมากนะคะ สีแบบนี้นานๆจะมีไม่ได้มีตลอดนะคะ สินค้าแบบนี้เราก็จัดโปรให้ท่านนะคะสามร้อยแปดสิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้เรานำเสนอให้ท่านนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ สวยสุดซึ้งจริงๆนะคะ คือสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้นะคะ ต่อมาอีกนะคะ ต่อมาเป็นผืนนี้คือพื้นที่สิบนะคะ พื้นที่สิบนะคะ จะเป็นคนละลายนะคะ แต่ละลายแต่ละผืนคนละลายนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ รับรองขอให้ท่านดูดีๆนะคะ สวยดูลายนะคะ ลายยกช่อยกดอกลายลูกแก้วนะคะ รุ่นนี้เป็นลายลูกแก้วนะคะ ยกช่อยกดอกลายลูกแก้วนะคะ อันนี้ number สิบนะคะ จากสี่เก้าเก้าเราก็จัดโปรให้ท่านเพียงสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทักเข้ามา หากท่านใดอยากได้ เอฟ เข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย ข้อสำคัญเป็นผ้าครามแท้ของสกลนครเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนนี้สามร้อยแปดสิบนะคะสามร้อยแปดสิบนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะหากท่านต้องการสินค้าดี หากท่านต้องการสินค้างามขอให้ท่านดู YouTube ของเรานะคะ ตอนนี้ YouTube ของเราอยู่ใน อี พี ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าแล้วนะคะขอให้ท่านดู อี พี และดู number นะคะ หากท่านอยากได้อะไรสินค้าอะไรทักทายกันเข้ามานะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรให้ท่านทุกคลิป เราจัดโปรให้ท่านทุกรอบนะคะ หากสินค้าของเราถูกใจท่าน หากสินค้า ของเราท่านอยากได้ท่านก็ดู อี พี แล้วก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ถ้าท่าน add ไลน์ไม่เป็นท่านก็โทรหาวรดาจากเบอร์โทรลอยไว้ด้านบนนะคะ สุดท้ายนะคะก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ดูโฆษณาให้วรดาด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์แบบนี้นะคะ โป้อย่างนี้ค่ะไม่ใช่กดไลค์อย่างนี้นะคะ กดโปรนะคะ กดแล้วก็แชร์ให้ญาติพี่น้องให้ท่านดูได้นะคะ หรือเรียกเชิญท่านเข้ามาดูได้นะคะ ช่อง YouTube วรดาผ้าคามไม่ได้เสียตังค์นะคะ ฟรีนะคะ สุดท้ายวรดาไม่มีอะไรได้แต่คำว่ากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เมตตานะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ